สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ สามสิบสาม ข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพระเจ้าผู้ปกป้องที่แท้จริงเมื่อวานเราได้มีการจะพูดถึงว่าพระเจ้าได้ทรงช่วยให้ดาวิดมีชัยชนะที่แท้จริงโดยการที่ท่านเองนั้นไม่พึ่งสิ่งต่างๆโดยการที่การที่ท่านเองนั้นมอบชีวิตในหัตถ์ของพระเจ้าและในการที่ท่านเองนั้นมีชัยชนะในโลกนี้และโลกหน้าวันนี้จะดูด้วยกันข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นะครับอธิษฐานด้วยกันก่อนพระองค์เจ้าข้าโปรดนำพาของหลายที่จะเข้าใจถึงพระผู้ปกป้องที่แท้จริงของข้าพงหลายขอการอวยพรเหนือพระวจนะของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนผมอยากจะอ่านนะครับในข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง พระคัมภีร์ได้อ่านไว้อย่างนี้นะครับว่าจิตวิญญาณของเราทั้งหลายรอคอยพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์และเป็นโล่ของเราเออจิตใจของเราทั้งหลายยินดีในพระองค์เพราะเราวางใจในพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าขอความรักมั่นคงของพระองค์จงอยู่เหนือข้าพระองค์ทั้งหลายตามที่ข้าพระองค์หวังในพระองค์ก่อนหน้านี้เราได้ย้ำชัยชนะว่าชัยชนะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างที่ผมบอกแล้วนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนกับคนทั่วไปแต่เพราะเราพึ่งพระเจ้าในบทนี้ตอนนี้ได้พูดถึงว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับทรงปกป้องที่แท้จริง แต่การปกป้องของพระเจ้านะครับต้องคู่กับท่าทีของเราเราต้องมีท่าทียังไงอันที่หนึ่งครับต้องรอคอยนะต้องเป็นคนที่รอคอยการอุปถัมภ์จากพระเจ้าดาวิดรู้ว่าพระเจ้าช่วยเหลือเขาเยอะแยะนะครับแต่เขารอคอยความอุปถัมภ์ของพระเจ้าเขาบอกว่าอย่างนี้บอกว่าในข้อที่ ยี่สิบ จิตวิญญาณเราทั้งหลายรอคอยพระเจ้า คำว่าเราทั้งหลายหมายความว่าไม่ใช่เฉพาะดาวิดแต่คนที่ติดตามพระเจ้าทั้งหลายทั้งแหล่ดาวิดรู้ดีว่าทุกคนที่พึ่งในพระเจ้าจะรอคอยพระองค์ดังนั้นเองอย่าใจร้อนนะครับต้องบอกตัวเองให้ใจร่มๆไว้ทุกๆครั้งเมื่อเราเจอปัญหาเพราะเรารู้ว่าเราเองต้องรอคอยเวลาของพระเจ้าไม่ใช่เวลาของเราแต่และขณะเดียวกันเมื่อเรารอคอยพระเจ้าอยู่ภายใต้ความอุปถัมภ์ของพระเจ้าอยู่ภายใต้โล่ของพระเจ้าเราจะรับการดูแลจากพระองค์ นั่นคือประการที่หนึ่งครับรอคอยอันที่สองยินดีในพระนามของพระองค์คนที่ติดตามพระเจ้าคนที่รับการปกป้องของพระเจ้านะครับจะต้องเป็นคนที่ยินดีพระนามพระเจ้ายินดีหมายความว่ายังไงครับยินดีหมายความว่าเราเชื่อในลักษณะของพระเจ้าทั้งหมดและเรามั่นใจในพระลักษณะของพระเจ้าทั้งหมดมั่นใจในพระลักษณะของพระเจ้าเป็นความรักพระเจ้าเป็นพระผู้สร้างพระเจ้าเป็นผู้ทรงจัดเตรียมเอาไว้พระเจ้าเป็นชัยชนะพระเจ้าเป็นความบริสุทธิ์พระเจ้ามีผู้พิพากษาเรามั่นใจในพระลักษณะพระเจ้ามากมายหลายประการที่พระชนะของพระเจ้าได้กล่าวถึงเรายินดีในพระนามของพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งอันหนึ่งครับพระเจ้าเป็นองค์บริสุทธิ์ เราต้องวางใจในพระนามของพระเจ้าองค์บริสุทธิ์นะครับเพราะพระเจ้าไม่ใช่เป็นแค่ มีพระลักษณะที่เต็มไปด้วยความรักและมีฤทธิ์อำนาจพระเจ้าไม่เข้าข้างเรานะครับตราบใดก็ตามที่เราไม่ทำตามคำของพระเจ้าแต่ถ้าเราอยู่ในทางพระเจ้าพระองค์จะปกป้องเราเพราะนั่นคือวิถีของความบริสุทธิ์ดังนั้นเองนะครับการที่เราเองมีชีวิตที่บริสุทธิ์ไม่ได้หมายความว่าเรารู้จักพระคัมภีร์เยอะหรือเรามีตำแหน่งไหนในคริสตจักรแต่เราเองนั้นดำเนินชีวิตตามคำของพระเจ้าหรือไม่นั่นคือชีวิตที่บริสุทธิ์ครับอันที่สามครับอยู่ในความรักของพระเจ้า ดาวิดได้จบในข้อยี่สิบสองบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอความรักมั่นคงอยู่เหนือข้าพระองค์เขาขอเพียงอะไรครับขอเพียงอยู่ในความรักมั่นคงของพระเจ้าก่อนหน้านี้เราก็ได้พูดถึงว่าท่านเองก็ติดยึดมั่นในความรักของพระองค์และตอนนี้ได้พูดถึงว่าเขาขอความรักของพระองค์อยู่เหนือเขาเพราะอะไรครับการที่เขาจบแบบนั้นกำลังบอกทุกคนตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อยี่สิบเอ็ดว่าที่เขาอยู่ได้วันนี้ก็โดยความรักของพระเจ้าดังนั้นเองเขาจะไม่ออกไปจากความรักของพระเจ้าดังนั้นเองนะครับความรักของพระเจ้าอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลสำหรับคนที่ยำเกรงพระองค์คนที่พึ่งพระเจ้าอย่างชัดเจนอย่างจริงจังเหมือนดาวิดจะต้องรอคอยพระเจ้ายินดีในพระนามบริสุทธิ์ของพระเจ้าและ อยู่ในความรักของพระเจ้าอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าอย่าให้ข้าหลายแค่เชื่อพระองค์เจ้าแต่ข้าหลายเป็นคนหนึ่งที่จะรับการปกป้องแท้จริงโดยพระองค์รอคอยกระทำตามคำของพระองค์ พระชนะอันบริสุทธิ์ของพระองค์และยึดมั่นในความรักของพระองค์รู้ว่าพระองค์ทรงมีแผนการที่ยอดเยี่ยมกับข้าพงหลายและพระองค์ไม่ได้เป็นเพียงพระเจ้าที่มีอำนาจแต่พระองค์รักข้าหลายเหลือเกินข้าหลายจึงขอบคุณพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนชัยพรครับ